So, so I'll wow. มา,มากรเศร้าเลยนะก็เมื่อกี้ก็สมหวังกันกนนะคนระับเข้ามาเข้าเข้ากันบ้างอันนี้หนูคิดิหรือเปล่ารองกับพีต่ตน เราสองคนนี้ก็อยากจะร้องเพลงได้กับงานแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวครับกดจัดสักหน่อยข้าวหน้าอีกไหมครับถ้าพี่อยากจะร้องกับยูจีก็อาเอาไปจะมีใครอยากฟังอีกไหมคะยังเป็นคนเดียวไม่ไม่ต้องเศร้าแล้วนะเพจจบล้องไปไลค์จนจบแล้วคับมาถูแน่ทำลืมยังไงยาง คุณมาครัอะไรนะครับพดหน้าหน่อยนะพี่ชตัวหนูไม่ต้องก็ได้ถ้าถ้าละครเขาจะเล่นกันเราไม่รู้จะเล่นแบไหเขาเป็นนอกเอกเราเป็นตัวอินช่าเราเป็นพี่หอ ละครของเขาไม่พอเขาต่างกันหรอพออ่อนมากจริงจริงอ้าวมายืนอีกแล้วยืนอีกแล้วก็การคืนกำลังกินก็ก็เพลงต่อไปเลยแล้วกันนะคราอ้าวนี่ทำไมล่ะให้ต่อไปใครอ่ะให้ต่อไปใครพอก็เป็นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่า